ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะมีการจัดอบรมวิชาชีพการเกษตรกับทำอาหารนะคะ การนี้การอบรมครั้งนี้ฟรีนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ มีทั้งประเภทการเกษตรก็มีการ ปลูกพืชไร้ดินนะคะการเพาะเห็ดเพาะเห็ดเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เห็ดฟางในตะกร้าที่เห็ดฟางกองเตี้ยเห็ดฟางในโรงเรือนนะคะแล้วก็การเพาะเห็ดเศรษฐกิจสอง เห็ดถุงนางฟ้าเห็ดหอมการผลิตปุ๋ยชีวภาพแล้วก็วัสดุปลูกไว้ใช้เองหรือว่าเชิงพาณิชย์นะคะการเพาะถั่วงอกอนามัยปลอดภัยไว้บริโภคเองหรือว่าการค้าการปลูกพืชผักอนามัยไว้บริโภคในครัวเรือนหรือว่าการค้าการทำต้นไม้ดัดรูปสัตว์นะคะช้างม้าวัวควายกวางนะคะการผลิตมะนาวในกระถางในวงบ่อในน้ำนะคะเพื่อใช้เองใช้รับประทานเองหรือว่าเป็นการค้านะคะแล้วก็ประเภทอาหารที่อบรมนะคะการทำอาหารก็มีการทำข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมกไก่สูตรหลังวังนะคะการทำขิงดองอนามัยการทำ กิมจินะคะการทำผักดอง การทำเต้าหู้นมสดถั่วเหลืองคั่วเกลือขนมทองม้วนถั่วเหลืองนะคะการทำขนมนางเล็ดนะคะข้าวแตนการทำน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าปลาป่นน้ำพริกเผาน้ำพริกตะไคร้น้ำพริกนรกการทำอาหารประเภทยำแล้วก็แหนมคลุกนะคะการทำอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็น้ำสมุนไพรการทำอาหารเหนือแบบง่ายๆแล้วก็แคบหมูน้ำพริกอ่องนะคะทั้งหมดนี้นะคะอบรมให้ฟรีนะคะวัตถุดิบในการทำอาหารไม่ต้องไม่ต้องเตรียมไปนะคะคุณลุงพงษ์นี่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราเตรียมแต่สมองนะคะที่จะไปรับเอาความรู้เอามาใช้ ทำใช้เองในบ้านกินเองในบ้านหรือว่าจะทำเป็นการค้าก็ได้นะคะจะอบรมกันในวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะตุลาคมตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้เดือนหน้านี้นะคะในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะก็เกือบทั้งวันแหละนะคะที่วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีนะคะที่วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีท่านไหนที่สนใจนะคะ การเข้ามาอบรมครั้งนี้ฟรีนะคะฟรี มันมันมีแต่ได้กับได้นะคะ เอ่อมีแต่ได้กับได้แล้วก็เอ่อมันเป็นวิชาชีพติดตัวได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่อาจจะตกงงตกงานนี่สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้นะคะค้าขายได้ด้วยนะอ่าอย่าคิดว่าอุ้ยไปทำไมเสียเวลาไม่เสียเวลาค่ะท่านจะได้ความรู้นะคะทั้งการปลูกพืชการเกษตรการทำอาหารด้วยนะคะมันเป็นวิชาชีพมันเป็นอาชีพที่จะทำให้ท่านอ่าไม่อดตายได้นะนะคะอย่าทำเป็นเล่นไปเพราะฉะนั้นก็ เรียนเชิญนะคะสำหรับท่านที่สนใจในวิชาชีพการเกษตรและก็การทำอาหารนะคะที่วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะอย่าลืมติดต่อสอบถามที่หนูปาปักจูก็ได้นะคะ งานนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นวิทยาทานนะคะหนูปาปักจูก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะช่วยในการติดต่อสถานที่ ก็อยากจะได้บุญกับเขาด้วยนั่นแหละนะคะเพราะว่าคุณลุงพงษ์เออเข้ามาเขาก็มาสอนให้ฟรีอบรมให้ฟรีนะคะ